เฮ้ยแก ไก่เรา ไก่เราใช่ปะ ไก่ ลูกไก่มาแล้ว เออชื่อเหรอ เราตั้งชื่อไม่ค่อยเก่งด้วยอ่ะ นายชื่อว่า ตัวแรกชื่อไก่ดำใช่ปะ ตัวนี้ชื่อเก่าแล้วกัน ไม่ไม่ไม่น้องเป็นไก่ใหม่ก็ต้องเป็น ไก่ ไก่ใหม่ โอ้ยครอบครัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ยน้องไก่ใหม่ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มนะจ๊ะ น้องไก่ใหม่ เดี๋ยววันนี้ฝนตกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียแรงมานั่งแบบ ไม่มีใครให้คุกกี้เราเลยเว้ยเมื่อวาน เออแก ไม่มีใครให้คุกกี้เราเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร แต่เราจะคอยให้ของคนอื่นเรื่อยๆ ก็เอาแตงกวาเก็บไม่ได้จริงๆเหรอวะ นี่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  copper นี่ เอาไหนลองเอาอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้เกร เกรนางบอกนางชอบ อาจจะเป็นสักสองอันให้เกรด้วยแล้วก็ให้ปู่นางด้วยนะคะ โอเค ให้หมดนั่นแหละ อุ้ยเก้าร้อย นี่เมื่อวานเราเอาปลามาใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้เธอดู นี่เรามี small fish สี่ตัว แล้วก็ medium fish ตัวหนึ่งนะคะ แล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้างอะ How many will you take out อ๋อ take out อย่างนี้ได้เลยเหรอ ไปดูมาก่อน มาแก สวัสดี เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับดิ หลับใส่เราเฉยเลย ไม่ต้องให้ข้าวหมาจริงๆเหรอวะ จริงเหรอ มาแกไม่ต้องการอะไรจากฉันจริงๆเหรอ คือแบบ ถ้าเกิดแกอยากได้ขนมหรืออะไรแกก็บอกได้นะ ฉันไม่กัดแกหรอก สวัสดีไก่ใหม่ เอ้ยไก่ใหม่เอ้ยไก่ใหม่น่ารักจังเลย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ผิดผิดเฮ้ยวันนี้เข้าป่าดีกว่า <laughs> เข้าป่าเข้าป่า นี่เดี๋ยวเราจะไปหา carpenter เมื่อวานเราเจอ carpenter ไปแล้วกลุ่มหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ ไม่ได้คุยกับเขาเนี่ยใช่ไหมที่บ้านเขาใช่ปะ ใช่แน่เลย เนี่ยเห็นปะน่าจะใช่ เปิดสิบเอ็ดโมงโอเคได้ ได้เราเข้าใจ นายเป็นคน you are not a morning person right เปิดสิบเอ็ดโมงนู่น งั้นเดี๋ยวขึ้นเขากันดีกว่านะคะ ไปขึ้นเขากัน เราจะเอาไข่ไปต้มนะคะ นี่ หวบ เย่ แล้วก็มาทุบหินแถวนี้กันสักหน่อยนะคะ อยู่ไหนวะที่ทุบเรา นี่ ปับ ปับ มันจะไม่มีเป็นแร่อื่นให้เราบ้างหรอ เดี๋ยวเราจะเอาแร่ไปรีไฟด้วยนะ ถ้าเกิดทำได้ เอ๊ะ แต่อย่างแรกเราต้องเก็บถุงก่อนปะวะ เราต้องเก็บเงินซื้อถุงก่อน เออ เดี๋ยววันนี้ไปไปดูว่าราคาถุงเท่าไหร่ รู้สึกจะสามพันนะ ถ้าจำไม่ผิด สวัสดี เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ เดี๋ยวก่อนนะ เรามีอันนี้ให้เธอ Toy Flower เดี๋ยว เจนนิเฟอร์ ให้ให้ เดี๋ยวเราขอไปแช่น้ำพุร้อนแถวนี้ก่อน รู้สึกเหมือนจะเป็นลม เอ๊ะ เราลงตรงไหนวะ ลงแถวนี้ได้ดิ เออเนี่ย เฮ้ย นี่บ่ายแล้วเหรอ มันเร็วจังวะ อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิดนะ นี่ปะร้านขายของชำ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ร้านขายของชำ อยู่ข้างบนสุดเลยมั้ง นี่หมอ นี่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 อ๋อ ปิดแล้วเหรอ วันนี้ปิดเหรอ ปิดวันอังคารกับวัน โอเค มันปิดวันนี้ ขอโทษค่ะ ขอโทษก็แล้วกันนะ มาหาหมอ มาหาคนแถวนี้ก็ได้ ไม่สบายเหรอเปล่า หนูแค่จะเอา <laughs> เอาองุ่นมาให้ค่ะ คุณพยาบาลไหนๆก็มาแล้วกินองุ่นไหมคะ เฮ้ย คุณแม่มาอยู่นี่ โอ้โห เอาไข่ให้ได้พอดีเลย มามามาคุณแม่ หนูให้ไข่ค่ะ ไข่ต้ม อร่อย อร่อย หนูต้มเองกับมือ ลิเดียไม่สบายหรอ ยาเนี่ยมันไม่ถูกเลยนะ รู้เปล่า อ๋อ ต้องให้เด็กๆจ่ายตังค์ คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยแค่แค่มาตรวจร่างกายก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้ แต่ว่าเกรงใจเขาเนาะ คนทำมาหากินอ่ะ ฉันเข้าใจเธอ ไม่เป็นไรเด็กๆ ช่วยกันทั้งสองคน คุณยาย คุณยาย บ้านคุณยายนี่ป่ะ เออ คุณยายหนู เอาดอกไม้ไหมคุณยาย หรือคุณยายกินไข่ เด็กน้อย ฉันก็มีดอกไม้ให้เธอเหมือนกันนะ เธออย่าเกลีอย่าอย่าเกลียดฉันนะ แต่เธอบอกว่าเธอชอบไม่ใช่เหรอ นั่นชอบจริงด้วยว่ะ เฮ้ยนางชอบจริงด้วยอ่ะ ให้แค่หินแค่นี้นางก็พอใจแล้วอ่ะ ถามจริง มันน่า อ้าว ไม่ใช่มันน่า แอนนา เออ เราไม่ค่อยได้เจอแอนนาเลยเนาะ อ่ะ เอาดอกไม้ไป อ้าว นางไม่ค่อยชอบ อ้าว โอ้ รีบเดินหนีเลย ขอโทษ เราไม่รู้ว่าเธอไม่ชอบอ่ะ เราอุตส่าห์ไปเก็บมาจากในป่าเลยนะ เราตั้งใจเก็บเป็นอย่างดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไร วันหลังเราจะจำไว้ว่าเธอไม่ชอบ เฮ้ยเฮ้ยโห เดินกลับมากันเป็นขบวนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหตุการณ์ คุณหมอมาตรวจคุณยายเหรอ คุณยายคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วจ้ะ ดีใจจัง คุณยายเป็นไรวะ เหมือนเป็นแค่หวัดนะ เหมือนจะเป็นแค่เป็นหวัด ก็คุณยายก็พยายามพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นหน่อยนะครับ ขอบคุณจ้ะคุณหมอ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ที่สำคัญคือตอนนี้ขาคุณยายเป็นยังไงบ้างแล้ว ก็เหมือนเดิมละมั้ง เอลลี่ดูห่วงอะ ขอโทษด้วยนะครับคุณยาย ถ้าเกิดผมเก่งกว่านี้แล้วก็ ไม่ต้องคิดมากหรอกคุณหมอ เอลลี่ก็หันมา ใช่ คุณยายพูดถูก เฮ้ย อันนี้คือยายของเอลลี่เหรอ คุณยายพูดถูก หมอก็ทำมากขนาดนี้แล้ว ขอบใจนะ <laughs> หมอคะได้เวลากลับคลินิกแล้ว โอเคจ้ะ โอเค ขอบคุณจ้ะหมอ โอ้วันนี้มาเช็ค มาเช็คคุณยาย คุณยายค่ะ เป็นไงบ้างคะ อืม ใช้คำว่าซาบซึ้งยังไม่พอเลย ทั้งเอลลี่ทั้งคุณหมอคอยดูแลฉันดีดีมาตลอดเลย แล้วเจ้าเด็กน้อยอะคอยดูแลคุณยายบ้างหรือเปล่า ดูแลคุณยายดีๆนะลูก เอาดอกไม้ให้คุณยายครับ เด็กน้อยดูแลคุณยายดีๆนะลูก นี่นี่เปิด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 เราจะไปซื้อกระเป๋า สวัสดีค่ะ ดิฉันมาซื้อกระเป๋าค่ะ อยู่ไหนคะ เฮ้ย มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ <laughs> เอาไว้นี่นี่นี่ไงกระเป๋าสามพันตี เสร็จผม ขอบคุณค่ะ เหลือตังค์ซื้ออะไรบ้างเนี่ย สองร้อยบาท น่าสงสารป่ะชีวิตฉันอะเหลือบาทหนึ่งแล้วเนี่ย กลับไปซื้อ เอ้ย กลับไปปลูก ปลูกผักต่อ มาหาผู้ชายที่โบสถ์นะคะ อุ้ยผู้ชายอยู่ด้วย เอ้ย หัวใจคลิปสีม่วงแล้ว คลิปไม่โอเคอะไรล่ะ หัวใจเธอสีม่วงแล้วว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าคลิป นี่ตรงนี้มันนั่ง มันน่าจะนั่งได้เนาะตรงเนี้ย น่าจะทำให้แบบเป็นที่นั่งได้อะไรอย่างงี้ เฮ้ย แล้วแม่สาวห้องสมุดอยู่ไหนอะ คือเราอยากจะให้ของขวัญเขาอะ วันเกิดเขาไง เราก็อยากหาอะไรไปให้เขาอะ แต่คือตอนนี้ของหมดแล้วจ้ะ ไปตกปลาดีไหมนะ เออ สรุปพวกนางทั้งสองคนชอบแร่มากๆเลยเว้ย โอ้ทีนี้เสร็จฉันละ ฉันมีแร่เต็มเลยอะ ดูดิเห็นปะ ชอบทั้งคู่เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเห็นตัวละครใหม่ว่ะ วันนี้เพิ่งได้มา มีเวลามาแวะหา carpenter นะคะ ฉันก็คิดดูแหละว่ามันจะต้องมีตัวละครใหม่อีก มันคงไม่มีแค่นี้หรอกใช่ปะ แต่ฉันเจอผู้ชายหัวแดง เออ ก๊อตนี่เพิ่งรู้จักกันเมื่อสักวันสองวันที่แล้วนะคะ อ๋อ โทษทีตอนนี้เลิกงานแล้วอ่ะ ถ้าเกิดจะคอมมิชชั่นก็ไม่รับแล้วแหละ เป็นกฎอะนะ ไม่เป็นไร อ้าว ก็ถ้าไม่ได้มาคอมมิชชั่นแล้วมาทำอะไรอะมาหาผู้ชายก็โถเธอไม่เข้าใจเลยอะใครยา แบรนดอน แบรนดอนเป็น carpenter วะ อืมแล้วเธอเป็นใครเนี่ยทาน่าเหรออืม ฉันชื่อแบรนดอนนะ ยินดีที่ได้รู้จัก If you have no business with me leave ถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรก็ไป เธอชอบปลาเปล่าแบรนดอน รู้สึกว่าเธอจะเฉยๆกับปลา ไม่เป็นไร เราแค่มาแค่นี้แหละ เราแค่จะมาหาของป่าเฉยแหมไม่เห็นจะต้องเย็นชาอะไรขนาดนั้น เราก็แวะมาเฉยเข้าใจปะ เออ ไม่ต้องทำหน้าเข้มแล้วก็แบบ ถ้าเกิดเธอไม่มีธุระอะไรก็ไปซะ ทำไมเราต้องใจร้ายขนาดนั้นด้วยวะ ฮะ ฮะฉันทำอะไรให้เธอ ฉันทำอะไรผิด แถวนี้ไม่เอ้ย เอ้ยไผ่ ฉันเจอไผ่ โอ้ยเจนนิเฟอร์อาศัยอยู่ที่นี่เองเหรอ เจนนิเฟอร์ฉันเอาอันนี้ให้เธอ ฉันเข้าเต็นท์เธอได้ปะเฮ้ย ได้ด้วยวะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เจนนิเฟอร์นางแบบเก็บของป่ากินอะไรอย่างงี้ปะวะ ฉันขอโทษ เธอเล็งไผ่อันนั้นไว้หรือเปล่า ฉันเก็บไปแล้วอ่ะเจนนิเฟอร์ขอโทษนะ ขอโทษนะ ฉันฉันเอาไผ่เธอไปแล้วอะ มันอยู่แบบมันอยู่หน้าบ้านเธอเลยอะเจนนิเฟอร์ แบบเธอเธอเลี้ยงมันไว้หรือเปล่า เฮ้ยได้ปลาตัวใหญ่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ดิไซส์กลาง ขอตกปลาแถวหน้าบ้านเธอหน่อยนะเจนนิเฟอร์ แล้วถ้าเกิดฉันกลับบ้านไม่ทันฉันพักในเต็นท์เธอได้หรือเปล่านะเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์นางเป็นใครวะ ทำไมนางมาอยู่ในป่า มาทำอะไรในป่าต้องถามงี้ มันคนในหมู่บ้านปะวะ แต่แบบอยากจะมาอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคนแบบติดอะ จู่ๆก็มีแบบ stalker ไปอยู่หน้าบ้านนั่นคือโทมัสนั่นเองนะคะ ฮัลโหลทาน่า เดี๋ยวเราจะ อ๋อ พรุ่งนี้หรอ จะจัดงาน Spring Derby Derby I don't know how to call it but I will just call Spring Derby นะคะ จะเรียกว่า Spring Spring Derby สิบโมงพรุ่งนี้ เป๊ะ sharp นะคะ สิบ เอ เอ็ม sharp แปลว่า สิบโมงตรงที่พลาซ่าพรุ่งนี้ ถ้าเกิดเธอมีม้า อ๋อ มันเป็นเทศกาลม้าเหรอ อืม โอเค แต่ฉันมีแต่ลูกม้าไง ฉันไม่มีม้าผู้ใหญ่อ่ะ เอ้ย วันนี้ได้องุ่นสามอันเลย ม้าเมื่อไหร่เธอจะโตอ่ะม้า รีบๆโต หรือจริงๆฉันต้องให้ข้าวมัน มันก็เลยแบบ จริงๆตอนนี้อาจจะโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันลืมให้ข้าวมัน แต่มันก็ไม่มีที่ให้ข้าวจริงๆนะ อ้าววันนี้สาวๆมาทำอะไรกันแถวน้ำตก เอาองุ่นไปกินแล้วกันนะ อ๋อชอบองุ่น บรอกโคลีไม่ค่อยชอบองุ่นเท่าไหร่ลืมไปแล้วฉันมีไข่ทำไมฉันไม่ให้ไข่ด่างวะ พลาดแล้วฉันไม่เป็นไร ไปแล้วเหรอสาวๆบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะจ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อก็ เหรอนี่ไงนี่ไง เอาปะ เราให้นายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาไอ้นี่ให้นายนายจะชอบปะ ขอโทษก็ตะกี้นายบอกว่านาย <laughs> นายอยากได้ไม้ไม่ใช่เหรอฉันก็อุตส่าห์หามาให้ไม่ชอบก็ไม่เห็นต้องโกรธเลยก็แบบปฏิเสธเราดีๆก็ได้ว่าแบบเออไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยใจร้ายอ่ะคนใจร้าย ไปดูซิเจนนิเฟอร์มีมีไผ่อยู่แถวนี้หรือเปล่าเจนนิเฟอร์ เฮ้ยมีจริงด้วยอ่ะ ขอบคุณมาก อย่างนี้ฉันก็มาหาไผ่แถวนี้ได้ทุกวันเลยเหรอวะ บทสนทนาใหม่วะ ว่าไงทาน่าฟาร์มเป็นไงบ้าง ฉันก็เหมือนเดิมอะ Passage of Time คือความเงียบสงบของหมู่บ้านแห่งเนี้ยมันทำให้แบบเวลามันผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเลยอะ นายชอบ แบมบูปะ สงสัยจะเฉยๆนางชอบเลยวะ ลืมแล้วเนี่ยเอาปลาให้แมวมากินป้าปลาตัวใหญ่มากเลยนะเว้ย ไม่กินหรอ อ่า Moondrop Flower ไป แล้วผู้หญิงเราเอาของขวัญให้ไหมวันนี้มีงานเลี้ยงไม่ใช่งานเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรงานเทศกาลทุกคนปิดบ้านหมดใช่ปะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยจะไม่ทันแล้ว อยู่แถวไหนนะอ๋อสิบโมงแล้วแป๊บนึงนะคะหนูมาไม่ทัน ตรงไหนวะหลงทางแล้ว เอออ้าวอยู่ไหนอะเนี่ย เอ้ยถูกมามาถูกแล้วเว้ย รันนะคะ อ๋อเขาแข่งม้ากันวันนี้แต่วันนี้จะมีคนมาเข้าร่วมเยอะเลย คุณมูกิยังมาด้วยเลยนะ ตายแล้วฉันต้องพนันม้าด้วยปะเนี่ย เธอซื้อตั๋วหรือยัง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 ไม่ได้ซื้อเลย ซาชาเราไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เลยเนาะ มานาอย่าพูดเยอะฉันยังต้องไปคุยกับคนอื่นอีก เอ้ยไม่เราไม่ได้จะคุยกับมันนะ พร้อมเริ่มหรือยังหรืออยากจะซื้อ ticket Start rate purchase ticket Price Exchange โอเค อ๋อซื้อแล้วก็จะเริ่มเลยเหรอ ตายหาแล้ว อ๋อคือซื้ออย่างนี้เลยเหรอ คนละอันได้ปะ ไม่ว่าใครก็ชนะอะไรอย่างงี้ ก่อนเราเอา ยี่สิบสามคูณนี่คืออะไรวะ คืออันหนึ่งยี่สิบสามเลยอะไรเงี้ยเหรออ๋อหมายถึงว่าถ้าชนะมันก็จะคูณเท่านั้นอะไรอย่างงี้เหรอ เอานี้แล้วกัน น่ารักจัง ถ้าเกิดม้าเราโตเราก็จะสามารถแบบเอาลงแข่งได้ด้วยใช่ไหม ใครชนะวะ ดำหรือน้ำเงิน เรียบร้อย โอ้โห มืดละ หายไปไหนกันหมดแล้ว กลับกันหมดแล้ววะ ไม่มีใครรอฉันเลยอะ คุณนายกเทศมนตรี เหลือคุณแค่คนเดียว <laughs> ขอบคุณที่รอหนูนะคะ อ้าว กลับถึงบ้านเลยเหรอวะ ไม่ต้องวับกลับถึงบ้านในฉันขนาดนี้ก็ได้ <laughs> น้องมาโตเร็วๆ เราจะได้ไปแข่งไอ้นี่กันบ้าง โหงั้นวันนี้เราก็อดไปแบบ เอาของขวัญแจกคนเลยดิ เขาปิดบ้านกันหมดแล้วใช่ปะ เนี่ยเราเข้าไม่ได้แล้ว เออ